สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิลุนนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ DeepCool ครับ ตรงนี้เขียวๆ ไม่ใช่คอมบึ้มแต่ประการใดนะครับ ตรงนี้เป็นคอมที่สามารถถอดประกอบได้ทุกชิ้นส่วน เขามีชื่อว่า Morpheus ใครที่เป็นสาวก The Matrix คงรู้จักกันดี Morpheus ใช่ไหมครับ ซึ่ง part ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็น part ทั้งหมดภายในตัวเคสครับสำหรับตัวเคสเนี่ยจะประกอบได้ทั้งในรูปแบบที่เป็นเคสปกติ แต่ปกติถ้าสังเกตดูกันนะ ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้ หรือจะเป็นในรูปแบบ Dual Chamber นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Rack Hard Disk เอส เอส ดี ต่างๆนะครับ นี่นี่ก็เป็นหน้าจอ แสดง ซี พี ยู usage จี พี ยู usage อุณหภูมิต่างๆได้ Panel นะครับ อุปกรณ์ต่างๆรื้อได้หมด แล้วก็จะมีจุดนี้ นี่ ไอ้ถุงๆนี้เอาไว้แต่งเคสได้ แต่แต่งยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับตัวเคสเนี่ยเขาจะมีให้เลือกกัน สอง สีนะครับ เป็นสีขาวแบบนี้ ไซส์นะครับก็จะอารมณ์คล้ายๆกับ ถ้าเทียบกันก็จะประมาณ Corsair ห้าพัน ดี ได้นะ ยังไม่ถึง Full Tower แต่ก็ใหญ่อยู่นะครับ ฝาข้างเป็นกระจก แล้วจะสังเกตเห็นข้างใน โล่งๆแบบนี้เลย คือมันรื้อได้ทุกตัวจริงๆ สามารถแต่งได้แบบนี้เลยฮะ นี่ สามสี่รูปแบบตามใจชอบรื้อได้หมดทุกชิ้น ถอดได้หมดทุกชิ้น สะดวกมาก ที่สำคัญใส่หม้อน้ำ สี่ร้อยยี่สิบ ได้ นี่ทั้งข้างบนข้างล่างข้างๆ ได้หมดเลย พอประกอบแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ฮะ นี่ดูแน่นๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวชุดน้ำใหม่ของเขานะครับ Assassin สี่ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นตัว cover สำหรับ power supply พัดลม หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ ข้างหน้า ข้างบน ข้างๆ ข้างล่างได้หมดนะครับ ซึ่งประกอบไม่ยากด้วย อย่างตัวนี้ก็เป็นสีดำ เมื่อกี้เป็นสีขาวใช่ไหมฮะสำหรับตัวสีดำเนี่ย ข้างบนเนี่ยเขาจะ decorate เอาไว้ ตรงนี้เดี๋ยว insert ให้ดูกันนะครับ Morpheus ส่วนตัวนี้ทำเป็น dual chamber ถ้าสังเกตดูกันนะครับ ในตัวเคสเนี่ยเขาก็จะแยกฝั่งนี้จะไม่มี power supply power supply จะอยู่ข้างหลังนะครับ พัดลมใส่ข้างล่างแบบเบิ่มๆแบบนี้สวยมากอ่ะเดี๋ยวหลบให้ดูกัน นี่ฮะอย่างเท่เลย นี่ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันดีกว่า นี่ฮะเขาทำเป็น dual chamber นะครับ แบ่งที่เป็น power supply เอาไว้ด้านหลังตรงนี้ ส่วนตรงนี้ใส่ rack ได้ ซึ่งตัว rack ตัวนี้ถอดได้ด้วย โอ้โหโคตรเจ๋ง ข้อดีของการที่เอาตัว power supply ไว้ข้างหลังตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ไปรบกวนในฝั่งของการระบายความร้อนด้านใน ส่วนด้านนี้ก็เป็นหม้อน้ำที่ใส่อยู่ สี่ร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ใหญ่เบิ่มๆแบบนี้ ส่วนด้านบนฮะ ถ้าสังเกตดูกันตรงนี้ นี่เป็นตัวหนังสือที่สามารถ custom เองได้ ด้านนี้ ตัวพวกรูต่างๆเขาทำเป็นรูแบบสี่เหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็เอาพลาสติกมาแต่งเป็นชื่อเราได้ ไม่ใช่แค่นั้น มันเอามาใส่ด้านหน้าเคสตัวนี้ได้ เป็น ADBIG ADBIG แบบนี้ได้เลยนะครับ สะดวกมาก นี่ก็คือตัวสินค้าใหม่ของเขา เรียกว่าน่าสนใจมากนะ สำหรับคนที่อยากจะ custom คอมนี้ ต้องจัดต้องจัดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาเปิดตัวใหม่ นี่ฮะ ใน ซี อี เอส เราก็อาจจะได้เห็นกันไปแล้ว Assassin สี่ Cooling ที่เย็นที่สุดของ DeepCool ชนกับตัวชุดน้ำสามตอนได้สบายเลย หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ฮะ นี่ Assassin สี่ จุดเด่นของเขาคือพัดลม adjust ได้ นี่ ปรับระดับได้ แบบนี้ นี่ ปรับระดับความสูงแบบนี้ได้เลย และที่สำคัญที่สุด ด้านนี้ฮะ พัดลม manage โคตรง่าย ดึงออกมาได้เลยนะครับตรงนี้ นี่ อ่ะ ไม่ต้องใช้น็อต เย็นๆ สวยๆ มีให้เลือกสองสีก็คือสีขาวกับสีดำตรงนี้ นี่ ส่วนตัวนี้ครับ ก็จะเป็นตัว low profile ของเขาตัวใหม่สำหรับ แฟนๆ ไอ ที เอ็กซ์ ชอบแน่นอน นี่ นี่คือในฝั่งของเคส Morpheus โคตรเท่ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อเลยครับ โอ้โห นี่ฮะ เอ เค Digital Air Cooler ครับ ตัวชุดระบายความร้อน Tower ที่มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ นี่คือนี่ให้ดูกัน มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สี่ รุ่น เป็นสีขาวและสีดำนะครับสำหรับรุ่นแรกตัวนี้นะครับ เป็น เอ เค ห้าร้อย Digital White เขาจะมาในเวอร์ชั่นสีขาวด้วย แล้วก็ด้านหลัง จะเป็นเวอร์ชั่นสีดำด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ท็อปที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ ถัดมาครับ เป็นตัว เอ เค ห้าร้อย Digital สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะครับ มีให้เลือกสีขาวและสีดำเช่นกัน ไล่มาด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นตัว เอ เค สี่ร้อย นะครับ นี่เป็นเวอร์ชัน Digital พร้อมกับหน้าจอด้านบน และตัวสุดท้ายครับ เอ เค สี่ร้อย Digital อ่า มีให้เลือกด้วยกัน สี่ โมเดลด้วยกัน ตามแต่เพื่อนๆ อยากได้เลย ให้ดูหน้าจอตรงนี้นิดนึงก็แล้วกัน นี่สำหรับหน้าจอนะครับ ก็จะคอย ส่องแสงสว่างออกมา เวลาเราใช้งานนะ เขาจะโชว์อุณหภูมิแบบเรียลไทม์เลย ลองนึกภาพดูตัวด้านนี้เนี่ย เขาจะหันหาผู้ใช้นะครับ บริเวณข้างๆเคสโคตรสวยเลยล่ะ นี่ก็คือตัว cooling ตัวใหม่ ตอนนี้เปิดตัวแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพร้อมขายแล้วหลังงาน การเชื่อมต่อก็ง่ายๆ ผ่าน ยู เอส บี เท่านั้นพร้อมใช้งานได้เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ แอล ที แปดสองศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นตัวชุดน้ำ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรตัวใหม่ ตรงนี้จะเป็น สาม ตอนนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ จำนวน สาม ตัว ต้องบอกว่าโอ้โห อลังการมากนะครับ นี่ตัวบล็อก ส่วนตัวนี้พัดลม ใหญ่โตโออามาก เย็นแน่นอน เอามารองรับกับเคสตัวใหม่ของเขาได้สบายๆเลย ส่วนในฝั่งของด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น พี เอ็กซ์ ขีด P Series Power Supply ในรูปแบบ Platinum นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่ารองรับกับการ์ดจอรุ่นใหม่ๆ เช่นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ได้สบาย มาในรูปแบบด้านนี้ จะเป็นลักษณะที่เป็น modular เป็น Full Modular หมดเลย นี่ มีหัวต่อนะครับ สีเขียว เอาไว้ต่อการ์ดจอ สิบสอง วี เอช พี ดับเบิลยู อาร์ พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ ได้สบายๆเลย นี่ อลังการมาก